สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว โดยศูนย์นวัตกรรมวัสดุ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ที่นี่มีนักวิจัยที่ได้มีการคิดค้นและพัฒนาภาชนะจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรค่ะ นวัตกรรมนี้จะเป็นอย่างไรและจะมีความน่าสนใจขนาดไหนนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ นวัตกรรมภาชนะจากวัสดุธรรมชาติและวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร เป็นอีกหนึ่งผลงานของนักวิจัย จากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว โดยศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมวัสดุ เพื่อที่จะสอดรับกับนโยบาย BCG เพื่อสร้างมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร และยังเป็นการลดการใช้พลาสติกอีกด้วย
นวัตกรรมตัวนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ว่าการววนะคะศาสตราจารย์วิจัยดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตค่ะท่านได้ให้นโยบายที่สอดคล้องกับ กระทรวงอวเกี่ยวกับ BCG มา ในฐานะที่เราเป็นนักวิจัยก็เลยนำ นโยบายนั้นมาปรับให้เข้ากับ เนื้อเรื่องที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็พัฒนาเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยทั้งทาง ด้านเศรษฐกิจด้านสิ่งแวดล้อมค่ะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเกษตรกรรมวัสดุเหลือทิ้งจากหลังการเก็บเกี่ยวจะมีปริมาณมากปัจจุบันการฝังกลบเนี่ยจะไม่ค่อยทำกันก็จะเป็นการเผาวัสดุทำให้เกิด PM 2.5 เราก็ได้นำโจทย์เนี้ยมาคิดว่าจะทำยังไงที่จะนำวัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้มาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆเช่นทางการเกษตรนะคะหรือว่าจะเป็นชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ได้เพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งเหล่านี้ด้วย ในวัสดุธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีเส้นใยเซลลูโลสเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ ในเส้นใยเซลลูโลสนั้นจะมีความเหนียวต่างกัน เราจึงคิดว่าจะนำเส้นใยเซลลูโลสมาทำอะไรดีสิ่งแรกที่สามารถทำได้ก็คือสกัดมาแล้วก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์โดยการอัดขึ้นรูป เป็นกระถางหรือว่าภาชนะใส่อาหาร ที่สามารถใช้ครั้งเดียวและทิ้งตอนนี้เราได้วิจัยเกี่ยวกับการนำเส้นใยผักตบชวาซึ่งเป็นปัญหาหลักในการที่จะทำเกิดน้ำท่วมเราก็ได้นำผักตบชวามาทำเป็นเส้นใยเพื่อทำผลิตภัณฑ์พวกนี้เหมือนกันค่ะ จะนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน จากนั้นก็ไปผ่านกระบวนการที่ทำให้เป็นเยื่อ โดยจุดเด่นของทางงานวิจัยเราเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีในการสกัดเยื่อออกมานะคะ ซึ่งเยื่อที่ได้ก็จะค่อนข้างละเอียด แล้วก็เล็กๆ เป็นเส้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ ความละเอียดของเยื่อจะมีผลต่อการขึ้นรูปนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราที่จะ อัดขึ้นมาเป็นรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระถางหรือว่าเป็นภาชนะจานชามนะคะเยื่อที่ได้เราก็จะนำมาแผ่ในตะแกรงนะคะ เพื่อให้ได้ขนาดตามแม่พิมพ์ที่เรามีในการใช้อัดขึ้นรูปนะคะ การเลือกวัสดุนะคะ เยื่อของเราเนี่ยจะมีแบ่งเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือเยื่อลักษณะเป็นเส้นใยในตัว อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็นเปลือกข้าวโพดนะคะ ที่เขาจะ เป็นลักษณะใหญ่ๆ เราก็ต้องนำมาฉีกให้มีขนาดเล็ก หรือถ้าเป็นลักษณะเป็นเส้นใยมะพร้าวเขาจะมีลักษณะเล็กอยู่แล้ว มีการสานกันในตัวนะคะ ด้วยการที่เขาเป็นลักษณะเป็นเส้นใหญ่ๆนะคะ ไม่สามารถที่จะ สานกันได้ในตัวในขณะที่เราขึ้นรูปชิ้นงานนะคะ ต้องมีการนำไปผสมกับตัวเชื่อมประสานก่อนนะคะ ตัวเชื่อมประสานของเราเนี้ยก็จะเป็นลักษณะเป็นไม่ใช้สารเคมีเช่นกัน จะเป็นลักษณะเป็นตัวเชื่อมประสานแบบอินทรีย์นะคะ สามารถย่อยสลายได้เช่นกันนะคะ อีกเยื่อหนึ่งคือลักษณะเป็นลักษณะอย่างเช่น เยื่อผักตบชวาหรือว่าเยื่อ กับกล้วยอย่างเงี้ยเขาเป็นลักษณะเป็นพืชที่เนื้ออ่อนนะคะ เยื่อเขาจะอ่อน วิธีนี้ในการเตรียมเราก็จะนำเยื่อมาทำให้เป็นเส้นเยื่อเส้นใยเกาะนะคะ แล้วก็ลักษณะเส้นใยเขาจะค่อนข้างจะละเอียด นะคะ แล้วก็อ่อนในลักษณะแบบนี้ จากขั้นตอนการแผ่เยื่อนะคะ เราก็จะได้เยื่อที่เป็นแผ่นลักษณะแบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นเราก็นำมาอัดขึ้นรูปนะคะ ในระบบการอัดนะคะ ก็จะมีแรงดันนะคะ แล้วก็ความร้อนในการอัด แรงดันเนี่ยจะมีความสำคัญ เพราะว่าการขึ้นรูปเนี่ยจะทำให้คงรูปได้ แรงดันต้องมี มากพอสมควรที่จะทำให้เยื่อเนี่ยจัดเรียงตัวกัน แล้วก็ ขึ้นรูปเป็นตามแม่พิมพ์ที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ ส่วนความร้อนก็เช่นกัน ความร้อนมีส่วนสำคัญ ถ้าร้อนไปก็จะทำให้เยื่อไหม้นะคะ หรือว่าถ้าร้อนน้อยไปจะทำให้การคงตัวของเยื่อเนี่ยไม่เรียงตัวกันเป็นระเบียบที่ดี สิ่งสำคัญคือเราต้องปรับความร้อนแล้วก็แรงดันให้เหมาะสมกับชนิดเยื่อนั้นๆค่ะ อันนี้แรงดันเราปรับไว้แล้ว ความร้อนเราก็ ตั้งไว้แล้วนะคะ แม่พิมพ์ที่ดันขึ้นไปก็จะอัดเยื่อ ให้เข้ากับแม่พิมพ์ เราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็นำแม่พิมพ์ตัวล่างลงนะคะ จากนั้นก็ ยกแผ่นเยื่อที่เราอัดไว้เนี่ยออกมา จะเห็นได้ว่า มีความแข็งแรงทนทานตามรูปค่ะ
และนี่ก็คือภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร ที่คิดค้นและวิจัยโดยนักวิจัย จากศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมวัสดุ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือวว กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว เพื่อเป็นวัสดุทดแทนการใช้พลาสติก ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับชุมชนและวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมอีกด้วยล่ะค่ะ